วันนี้เวลา 17:32 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสน์ศิลาทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงกราบ จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวน ทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานแก่รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเพื่อเชิญไปรักษาไว้สำหรับถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงต่างๆนำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้แล้ว ต่อจากนั้นทรงประเคนพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระปริยญธรรม9ประโยคและพระภิกษุนาคหลวงจำนวน20รูปเสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนพุ่มเทียนจนครบ238รูปจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมาก จากนั้นเวลา 18:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดพิมพ์ขึ้นเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสแลกธนบัตรที่ระลึกเพื่อร่วมเฉลิมฉลองและเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสมหามงคลนี้ ด้านหน้าของธนบัตรที่ระลึกพิมพ์พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์และทรงสายสร้อยปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษ ส่วนด้านหลังพิมพ์พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ประดับดารานพรัตน์ทรงสายสร้อยปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษ และทรงพระแสงกระบี่ชนิดราคา 100 บาทพิมพ์บนวัสดุพอลิเมอร์จำนวนพิมพ์ 10 ล้านฉบับ โดยมีขนาดความกว้าง 89 มิลลิเมตร ซึ่งเลข 9 หมายถึงการครองราชย์ปีที่ 9 และมีความยาว 163 มิลลิเมตร มีผลรวมเท่ากับ 10 หมายถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี เวลา 19:04 น.รองศาสตราจารย์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พร้อมด้วยนายกสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะบุคคลผู้ร่วมดำเนินโครงการ ราชมงคลรัตนโกสินทร์รวมใจสืบสานคุณค่ามรดกผ้าไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินโครงการ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหัวโขนหนุมานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมยกดอกลำพูนลายกาบแก้วพิกุลหริภุญชัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพระราชฐานะอัครศาสนูปถัมภกมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงหลักคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศขึ้นเป็นปฐมเทศนาอันยังให้เป็นไปแล้วไม่มีผู้ใดจะคัดค้านได้เลยคือพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพประกอบคติธรรมในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรปฐมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้พุทธบริษัททั้งหลายได้นำหลักธรรมคำสอนอันว่าด้วยเรื่องของชีวิตคือหลักสัจศาสตร์สู่การประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์เกื้อกูลต่อหมู่คณะชาติบ้านเมืองสืบไป